สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AFD Channel คลิปนี้มาพบกับคอนเทนต์ที่จะพาทุกๆคนไปรู้จักกับนักฟุตบอลหน้าใหม่ในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกประจำฤดูกาลใหม่ 2024 ถึง 2025 ที่ได้เปิดตัวพร้อมโชว์ลวดลายวาดแข่งให้แฟนบอลไทยได้รอชมกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมได้ในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมจะมาแนะนำแข้งใหม่โปรไฟล์สูง ที่ลงเล่นมาอย่างโชกโชนกับหลายทีมในลีกบราซิล รวมถึงเคยคว้าแชมป์บอลถ้วยของรัฐในลีกบราซิลมาแล้ว ที่ทางด้านของทัพกวางซงมหาภัย เชียงรายยูไนเต็ดเสริมทัพเข้ามาเพื่อทวงคืนความยิ่งใหญ่ในการสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง กับทางด้านของฮาฟมาชาโด ดิแอสกองกลางตัวรับเท้าขวาชาวบราซิลวัย 26 ปี เจ้าของส่วนสูง 175 เซนติเมตร โดยฮาฟมาซาโด ดิแอสนั้นเกิดเมื่อวันที่ 7 มีนาคมปี 1998 ที่เมืองเซาฟิเดลิส รัฐริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล เจ้าตัวเริ่มก้าวเข้าสู่วงการลูกหนัง โดยการเข้าไปเป็นเด็กฝึกในทีมเยาวชนของแอตเลติโกมิเนโร ตั้งแต่ที่ตัวเขานั้นอายุ 15 ปี เขาฝึก skill วิชาลูกหนังอยู่ที่นี่ และร่วมแข่งฟุตบอลรายการเยาวชนต่างๆ หลายรายการกับมิเนโร จนทำให้ฝีเท้าของฮาฟนั้นพัฒนาขึ้นแบบก้าวกระโดดจนในฤดูกาล 2016 เขาได้โอกาสมีชื่อในทีมชุดใหญ่ของทีมแอตเลติโกมิเนโรได้สำเร็จ ในขณะที่เขานั้นอายุได้ 18 ปี เขามีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองทั้งหมด 3 เกม ในศึกเซเรียอาบราซิล ในเกมที่พบกับแอตเลติโกพานาเรเซ่ในเกมที่พบกับเกรมิโอ และในเกมที่พบกับ EC วิกตอเรีย แต่น่าเสียดายที่ฮาฟนั้นไม่ได้ถูกส่งลงสนามเลยแม้แต่เกมเดียว ก่อนที่ในปีถัดมาในฤดูกาล 2017 เขายังคงอยู่กับมิเนโรเหมือนเดิม ในซีซั่นนี้เขาได้รับโอกาสลงสนามในเกมระดับอาชีพครั้งแรก ในเกมพรีเมร่าลีกาบราซิล หรือฟุตบอลถ้วยลีกคัพของบราซิล นัดที่มิเนโรนั้นบุกไปแพ้คูเซโรไปด้วยสกอร์ 1-0 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2017 โดยฮาฟนั้นลงสนามเป็นตัวสำรองในช่วงพักครึ่ง 45 นาทีในเกมนั้น หลังจากนั้นเขาก็ได้เดบิวต์ในเกมเซเรียอาบราซิลเป็นครั้งแรก ในเกมที่มิเนโรนั้นบุกไปแพ้ EC วิกตอเรีย 2-0 โดยเขาลงสนามมาในช่วงพักครึ่ง 45 นาทีหลังเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเขาก็ได้โอกาสลงสนามเรื่อยๆ โดยเขาลงสนามให้กับมิเนโรไปทั้งหมด 7 นัด และมีส่วนร่วมในการพาทีมมิเนโรนั้นคว้ารองแชมป์พรีเมราลีกาบราซิล รวมถึงพาทีมคว้าแชมป์คัมเปโอนาโตมิเนโรหรือแชมป์ประจำรัฐมิไนเซรัสได้สำเร็จในปี 2017 แต่ว่าจากการที่ตัวของฮาฟนั้นยังไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมชุดใหญ่ได้ทำให้เขานั้นต้องถูกส่งยืมตัวให้กับทีมอื่นไปใช้งานก่อน เพื่อมอบโอกาสลงเล่นให้กับเขา โดยในฤดูกาล 2018 ฮาฟย้ายไปร่วมทีมคริคูมาทีมในศึกเซเรียบีบราซิลยืมตัวไปใช้งาน โดยที่นี่นั้นเจ้าตัวได้โอกาสลงสนามไปทั้งหมด 8 นัดในลีก ในตำแหน่งแบ็คขวาสลับกับกองกลางตัวรับ ก่อนที่จะพาทีมจบอันดับที่ 13 รอดตกชั้นในฤดูกาลดังกล่าวได้สำเร็จ ต่อมาในฤดูกาล 2019 ฮาร์ฟได้ถูกมิเนโรส่งไปยืมตัวอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เขาย้ายไปเล่นให้กับโบอาวิสตาทีมในเซรีบีบราซิลยืมตัวไปใช้งาน ที่นี่เขาได้โอกาสลงสนามมากขึ้นกว่าปีก่อนๆ โดยเขาลงสนามไปทั้งหมด 13 นัดรวมทุกรายการ หลังจากนั้นในฤดูกาล 2020 ฮาร์ฟถูกส่งยืมตัวอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เขาถูกส่งไปยืมตัวกับโคอิมบราสปอร์ต โดยในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกกับทีมนั้น เขาได้โอกาสลงสนามไปแค่ 4 นัด ทำให้ในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของฤดูกาล 2020 ฮาร์ฟนั้นได้ย้ายไปยังเฟอร์โรเวเรียด้วยสัญญายืมตัว แต่ที่นี่ฮาร์ฟก็ไม่ได้ถูกส่งลงสนามเลยแม้แต่นัดเดียว ก่อนที่ในฤดูกาล 2021 ฮาร์ฟถูกส่งยืมตัวไปให้กับโบอาวิสตาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการกลับมาเล่นให้กับทีมที่เขาคุ้นเคยนั้นทำให้เจ้าตัวได้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง และตัวของฮาร์ฟสามารถทำประตูแรกในอาชีพการค้าแข้งได้สำเร็จในศึกเซเรียดีบราซิล ในเกมที่โบอาวิสตานั้นบุกไปเอาชนะมาดูไรราไปด้วยสกอร์1-2 โดยในซีซั่น 2021 นี้นั้น เขาลงสนามไปมากถึง 28 นัดทำไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ต่อมาในฤดูกาล 2022 ตัวของฮาร์ฟยังถูกส่งยืมตัวกับโบอาวิสตาในช่วง 3 เดือนแรกของปี โดยเจ้าตัวได้ลงเล่นในฟุตบอลถ้วยทาซากัวนาบาร่าหรือศึกฟุตบอลประจำรัฐริโอเดจาเนโรไปอีก 10 นัดทำไป 1 ประตู ในเกมที่โบอาวิสตานั้นเปิดบ้านเอาชนะโวต้าเรดอนดาไปด้วยสกอร์ 1-0 ก่อนที่ในช่วงเดือนเมษายนปี 2022 เจ้าตัวจะถูกทางด้านของคลับนาติโกสโมสรจากเซเรบีบราซิลยืมตัวไปใช้งาน ที่นี่ฮาร์ฟนั้นได้เป็นกองกลางตัวหลักของทีม เขานั้นลงสนามไปมากถึง 25 นัดรวมทุกรายการ พร้อมกับพาทีมนั้นคว้าแชมป์คัมเปโอนาโตแปนาบูกาโนหรือในศึกฟุตบอลประจำรัฐแปนาบูกาโนปี 2022 ได้สำเร็จ และยังพาทีมคลับนาติโก้นั้นเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลโคปาโดนอร์เดสเตหรือศึกฟุตบอลประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือของบราซิลอีกด้วย ต่อมาในฤดูกาล 2023 สัญญาของฮาฟนั้นกับแอตเลติโกมิเนโรหมดลงและไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปทำให้เจ้าตัวต้องอำลาทีมไป และได้ย้ายไปเซ็นสัญญาร่วมทีมกับสโมสรยาปีรันกาคับทีมจากเซเรียซีบราซิล การมาเล่นที่นี่ของฮาฟนั้นเขาได้โอกาสลงสนามค่อนข้างต่อเนื่อง เขานั้นได้โอกาสลงสนามไปมากถึง 28 นัดรวมทุกรายการ และพาทีมไปถึงรอบรองชนะเลิศของศึกคัมเปโอนาโตเกาโชหรือศึกฟุตบอลประจำรัฐริโอกรันดีโอซูแต่น่าเสียดายนั้นที่ต้องแพ้ให้กับทางด้านของเกรมิโอที่มีนักเตะชื่อดังอยู่ในทีมมากมายทั้งทางด้านของรุยโซเรสและฟาบิโอดาซินวาลงเล่นอยู่ โดยเป็นการแพ้ในช่วงโดนจุดโทษตัดสินหลังไม่มีทีมไหนชนะได้ทั้งสองเลกที่พบกัน หลังจากนั้นในซีซั่นล่าสุดในฤดูกาล 2024 ฮาฟย้ายไปร่วมทีมเฟโรเวโรทีมในเซเรียซีบราซิล ที่นี่ฮาฟได้โอกาสลงสนามไปทั้งหมด 17 นัดรวมทุกรายการ และพาทีมไปถึงรอบรองของศึกคัมปิโอนาโตเซอาเรนเซหรือฟุตบอลประจำรัฐเซอาเรนเซแต่ก็ต้องไปแพ้ให้กับซีเอร่าเอสซีในรอบรองชนะเลิศ เขาได้ลงเล่นในเกมสุดท้ายให้กับทีมในเกมเซเรซีบราซิล ที่ต้นสังกัดนั้นเปิดบ้านเอาชนะซาโฮเซ่ไปด้วยสกอร์ 3-2 เมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ก่อนที่ตัวของฮาฟนั้นจะตัดสินใจอำลาทีม ออกมาหาความท้าทายใหม่นอกประเทศบราซิลเป็นครั้งแรกในชีวิต โดยเขานั้นเลือกเดินทางมาที่ประเทศไทย มาร่วมทัพกวางโซมหาภัย เชียงรายยูไนเต็ด สู้ศึกฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง โดยจุดเด่นของฮาฟมาชาโด ดิแอสนั้น เขาเป็นกองกลางตัวรับเท้าขวาที่สามารถถอยออกไปยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวาจำเป็นได้ โดยมีจุดเด่นที่เกมรับเป็นหลัก การแท็กเกิลที่ยอดเยี่ยม การตัดสินใจที่เด็ดขาด และการเคลื่อนที่เวลาที่ไม่มีบอล และมีความเยือกเย็นในการเล่นโดยเฉพาะในเวลาที่เขานั้นยิงจุดโทษ และที่สำคัญนั้นตัวของฮาฟยังไม่เคยมีประวัติอาการบาดเจ็บใหญ่เลยแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตการค้าแข้ง ส่วนผลงานความสำเร็จของฮาฟมาชาโด ดิแอสในเกมระดับสโมสรนั้น เขาเคยพาทีมแอตเลติโกมิเนโรคว้าแชมป์คัมเปโอนาโตมิเนโรหรือฟุตบอลประจำรัฐมิเนโรในฤดูกาล 2017 และพาทีมคลับนาติโกคว้าแชมป์คัมเปโอนาโตแปนาบูกาโนหรือศึกฟุตบอลประจำรัฐแปนาบูกาโนในฤดูกาล 2022 และทั้งหมดนี้ก็คือโปรไฟล์นักเตะหน้าใหม่ไทยลีกอย่างทางด้านของฮาฟมาชาโด ดิแอสกองกลางตัวรับคนใหม่ของกวางซงมหาภัย เชียงรายยูไนเต็ดนะครับผม ในคลิปหน้าผมจะมาแนะนำนักเตะคนไหน สามารถติดตามกันได้ใน EP หน้าเลยนะครับผม เพื่อนๆเคยเห็นอย่างไร หรืออยากจะรู้ประวัติของใครก็พิมพ์มาบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ